ขนมเปี๊ยะส้มมงคล ขนมเปี๊ยะนมสดแป้งนุ่ม เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำน้ำมาใส่เบกกิ้งโซดาลงไป คนคนคนจนกระทั่งเบกกิ้งโซดาละลายหมดแล้วพักไว้ก่อน นำชามผสมมาหนึ่งใบร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไป ทำหลุมตรงกลางไว้ ใส่น้ำผสมเบกกิ้งโซดา นมข้นหวาน นมสด ใช้นมกล่องนมขวดหรือนมโรงเรียนก็ได้นะคะ ตามด้วยเนยจืด เกลือหนึ่งหยิบมือ สีผสมอาหารสีส้ม คนแป้งให้พอเข้ากัน ใช้มือรวบแป้งให้รวมตัวเป็นก้อน อย่าให้มีผงแป้งเหลืออยู่ที่ก้นชาม นวดแป้งเป็นเวลา สิบ นาที จับแป้งรวบเป็นก้อนกลมหาอะไรคลุมแล้วพักทิ้งไว้เป็นเวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งนอกตู้เย็น นำไส้ขนมที่ต้องการมาปั้นเป็นก้อนก้อนละ สามสิบห้า กรัมเตรียมไว้ทั้งหมด สิบแปด ก้อน วันนี้ป้าใช้ไส้ถั่วแดงสำเร็จรูปนะคะ จะใช้ไส้ยี่ห้ออื่น ใช้ไส้รสอื่น หรือว่าจะกวนไส้เองก็ได้ คลึงเป็นก้อนกลมเสร็จแล้วพักไว้ก่อน ถัดมานำไข่แดงมาหนึ่งฟอง ป้าใช้ไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์สองใส่น้ำ แล้วก็สีผสมอาหารสีส้ม ตีตีคนๆให้เข้ากัน ถ้ายังไม่ใช้งานให้ปิดไว้ตลอดเวลานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แห้ง กลับมาที่แป้งที่เราพักไว้หลังพักเขาจะเนียนนุ่มแบบนี้เลย นำแป้งที่พักแล้วแบ่งออกเป็น สิบแปด ก้อน ก้อนละประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรัม รวบคลึงให้กลม หงายด้านที่ไม่สวยขึ้น กดให้แบนลงเล็กน้อย รีดแป้ง โดยเราจะเน้นรีดที่ขอบนะคะ แป้งตรงกลางเนี่ยเขาจะหนากว่าขอบเล็กน้อย วางไส้ที่ปั้นไว้ลงไป ดึงขอบแป้งขึ้นมาค่ะ รวบคลึงให้กลม ใช้ฟองน้ำหรือผ้าขาวบางจุ่มสีผสมอาหารสีเขียว แล้วแปะแปะแปะลงไปบนผิวของแป้ง ป้าใช้เป็นผ้าขาวบางนะคะ อยากให้ตรงไหนเขียวก็แปะลงไปตรงนั้น จับไม้จิ้มฟันหลายๆอันมัดรวมกันแล้วจิ้มลงไปที่ผิวของส้ม ถ้าจิ้มแรงส้มเบี้ยวก็ให้ใช้ฝ่ามือช่วยจัดแต่งทรง ใช้ไม้เสียบลูกชิ้น กดทำเป็นร่องจะทำสี่แฉก หกแฉก หรือแปดแฉกก็ได้ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้น จิ้มสีผสมอาหารสีเขียวแก่แล้วกดลงไปทำเป็นขั้วส้ม วางเรียงบนถาดที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบ จากนั้นนำเข้าเตาอบ อบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เก้าถึงสิบ นาที นำออกมาจากเตาอบ ทาไข่ที่เตรียมไว้ โดยเราจะทาประมาณ สองถึงสาม รอบ หรือจนกระทั่งได้ความหนาที่ต้องการนะคะ ถ้าใครทาหนามาก ไข่ที่เตรียมไว้ไม่พอก็ให้ไปเตรียมเพิ่มนะทำจนครบทุกลูก นำเข้าอบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสเหมือนเดิม อบเป็นเวลา เจ็ดถึงแปด นาที หรือจนกระทั่งไข่ที่ทาไว้แห้ง สามารถใช้หม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมันได้นะคะ ให้อบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส ขั้นตอนการทำเหมือนกับการอบในเตาอบเลยนะ วางพักผึ่งบนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิท กินได้ จะทำเป็นของขวัญของฝาก หรือจะทำขายก็ยังได้ทำแล้วถ้าจะวางนอกตู้เย็นป้าทดลองวางไว้แค่หนึ่งวันยังไม่เสียนะถ้าจะเก็บนานกว่านั้นแนะนำให้เก็บแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ ต้นทุนวัตถุดิบก็ตามนี้เลย